หนึ่งสองแล้วสวัสดีเด้อ
สามเอ้าสามผมว่าบ่แม่น สบายดี โอ้ยอุกกะสามโอ้แม่ น้องเห็นเลยแม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้กะเพิ่นสิมาส่งดินเนาะพี่น้องเฮาสิเอาดินมาใส่คูสระหนองลุ่มเนาะเพื่อให้มันสูงแล้วก็เอาไว้ปลูกต้นหมอกต้นไม้พี่น้อง เพราะว่าดินอันนี้นะเวลาฝนตกแล้วเพิ่นแบบ ปลูกอีหยังบ่ค่อยได้หั้นนะพี่น้องเพราะว่ามันอยากต่ำแหน่หน่อยหนึ่งเนาะมันอยากมีบ่อนลุบหั้นนะพี่น้องแล้วก็บ่อนโนนนำเพราะว่าเฮาก็ถมแล้วเทื่อหนึ่งเนาะปีกายนี่แม่เนาะ
อืม
ปีนี้ก็สิเอามาถมอีกแม่ว่าจักสิบรถ พี่น้องว่าราคาถูกหรือว่าแพงเนาะรถละสองแสนกีบพี่น้อง แต่ว่าน้องโตเกียวก็ว่าถูกกว่าคนที่มาจกสระอีกได้เพราะว่าขนาดเอาแต่หนองสระเทิงมาใส่หนองสระลุ่มก็ยังสองแสนห้าเนาะแต่ว่านี่นะเพิ่นมาแต่ไกลพุ่นแม่เนาะเพิ่นก็ยังเอาคันละสองแสน
อืม
เพิ่นดันให้พร้อมเนาะราคาสองแสนถ้าว่า บ่ดันนี่ก็คือแสนเจ็ดสิบพันกีบพี่น้อง ส่วนสองแสนกีบเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยสิบบาทเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าถูกหรือแพงเนาะทางฝั่งไทยกับฝั่งลาวเนาะแม่เนาะ
อืม
มาเบิ่งก่อนว่าสิบรถนี่สิได้ส่ำใดเนาะแม่
อืม บ่ได้หลายก็ได้ส่ำนี้แล้ว ไปนูนทางนั้นสองรถเอาลงมาทางนี้แล้วก็ปล่อยคลองลงเครื่องกลางให้น้ำลงเขื่อนเลยบาดนี้
อันวังใส่วังคูสระนำเนาะคูสระวังเทิงวังต้นไม้ใหญ่เนาะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ใส่เดินนี่แหละวะ
เทิงก็บ่ได้เอาจำเฮ็ดคลองทางเทิงอีกไหลลงพุ้นบ่ได้เอาจำ
อืม เจ้าก็บอกเรารถบลามาดัน
อืม อืม
แล้วก็มีดินบล็อกดินบล็อกที่ว่าเพิ่นแตกเนาะไปกองไว้หั่นแล้วก็มีโตที่ยังบ่แตกนำพี่น้องน้องโตเกียวสิไปขนออก
อืม
จักหน่อยเพิ่นสิไปเหยียบเนาะ
อืม
เพราะว่าเฮาถ้าว่าเพิ่นถมดินแล้วเฮาสิมาเฮ็ด อ่างปลูกแหน่แดงเนาะพี่น้องเฮาต้องใส่ดินบล็อกเฮาก็เลยสิขนตัวที่ว่ามันใช้ได้มาไว้ก่อน
อืม อืม
ป้ามาจะใส่อันนี้ เปียกเลย
ไปอาบน้ำบ่จักแล้ว
อืมเอ้ยอย่านะลูกไป
ไปบาดนี้
นี่พี่น้องดินบล็อกที่ว่าเพิ่นยังใช้ได้อยู่เนาะบ่ได้แตกเลยตัวนี้ บ้านเฮาเฮ็ดอันปลูกแหน่แดงเฮาสิเอาบล็อกเฮาสิบ่ขุดเนาะพี่น้องแบบเก่านะเพราะว่า มัน มันยากเนาะเฮาสิเฮ็ดแบบว่า เอาดินบล็อกใส่เทิงเลยหั้นนะจังสบาย อันนี้ก็ใช้ได้เด้นี่ ได้อยู่ส่ำนี้ก็ นี่ตัวตัดครึ่งก็มีพี่น้อง ตัวใดใส่ได้เราก็สิเก็บไว้ เพิ่นขายก้อนเท่าใดก็โหน่ง
ตอนนี้ใกล้ฮอดสี่พันแล้วนะ
เอาแล้วบ่ไหมนะแม่ <laughs>
สองสามพันเนาะ
สองสามพันได้หลายก้อนเติบแล้วนี่ เดี๋ยวนี้ อันนี้สาวบ่นี่
เอาบ่ ใส่ได้อยู่บ่
ได้
ได้เอาเลย
เอาไปก่อนบ่รถตอนนี้รถคนดินเพื่อกลับมาส่งแล้วเนาะพี่น้องรถก็สิประมาณนี้เลยบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นรถหยังเนาะมารวยแล้วเฮาลูกอย่าเฮา บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นรถหยังเนาะโตเกียวก็เอิ้นบ่เป็น แม่ว่าไปยืนหยังอยู่หั่น เออแม่ว่าไปบอกว่าต้องลงบ่อนใดก่อนเนาะพี่น้อง สองรถมาพร้อมกันเลยรวยรวย รวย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  พอรถเพิ่นหลายคันค่ะเลยพี่น้องมาพร้อมกันสามคันเลยตัว
เอ็ดเชื่อเลย
ฮะ
เอามาเอ็ดเชื่อยังได้เป็นไร
เบิ่งเด้อสามสามแล้ว อยู่ไสว่า พี่น้องผลมาสามคันเลยพร้อมกัน คักขนาดเลยเนาะว่องไวทันใจดี ก็คือว่าเฮาบอกเพิ่นแล้วเนาะว่าอั่นเฮาสิเอาดินนี่ค่ะมามาปลูกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยว่าเออสิเอาเอาหน้าดินให้ที่ว่าดินมันบ่ส้มดินมันงามเนาะเอามาให้เฮา
เด้อเด้อออกให้เลยของอ่ะนะ พอน้ำไหลลงมา
คุยกับเรารถปรับนานะผู้นี้ละ
บ่ยาก บ่ยากหรอก ปั๊บแล้วเลยสิให้มันวางหาง ของงามเจ้านั้น
อืม
มันจะงาม
เออ
ขันจงอะมันบ่งามเอาปั๊บเพียงก็จะก็จะวางหาง
เออ วางห่าง
วะ
เออก็เฮ็ดให้ก็แน่ล่ะสิเจ้า
นะปาดไปให้เจ้าเลย
วางหางแล้วก็ปั๊บเลยมันก็เป็นคลองเลย
เจ้าที่เป็นผู้ชายอันแนะนำให้ได้ล่ะที่เป็นให้ได้มันผู้หญิงมันก็เป็นซำนี้ล่ะ
เออ
เออ
ฮะ
มันบ่ต้องห่วงนะ
เขา วางห่างแล้วเติดมาเลยนะ
วางหางแล้วก็ปั๊บขี้
ว่างเออ ว่างรถอีกอะไร
ปั๊บ
เอาอัน
คะแนนมันได้คลองขนาดนั้น
แม่ถามแล้วแหละเรื่องนาน่ะ
ยังพอได้ลม
อยู่อยู่ไสอยู่ไกลบ่
นี่แล้วคุยกับ
เด้นี่เทิงนี่
ไผสิพาข้อยไปเบิ่ง
อันถมวันนี้
ไปนำกันได้หลายคนเด้ผู้นี้ก็ไปเด้
ถมวันนี้แล้วก่อนเป็นหยังนึกว่าไปเลยบ่
ผู้นี้ก็ไปนำเด้
บ่บ่ค่อยไปกับค่อยไปกับเจ้าก็ได้
เอาไปให้ได้ผู้ชิหูจัก
บ่ข้อยบ่อยากไปสองต่อสองมันบ่คือ
อ้าว
จะเขาคอยเห็นเอ้าเราเอาผัวมาได้เพราะคือตามหลังกันน้องแน่งน้องแน่ง้ว้ายจะได้
โอ เจ้ายันสันก็ไปบ่ได้ไปก็ได้สันก็ยัน
ไปอย่าไป
<laughs> รวยสำรวจแหละ
ว่าม่วน ว่าม่วนว่าซื่นซื่อดอก
สำรวจดิน
เอาอีกเออรถนี่ก็ดันไปพิษแล้วก็ยุดวิทย์นะหนามันเนาะ
จักรถสิเอานี่
สิบนั่นนี่เราเอานะ
สิบดอกนี่ฮะ
เอาเป็นเศร้าแล้วนะมันแล้วแล้วเอามันต่อเนื่องกับตัวนั้นรถนี่
เออ
เอา
เอามันสิค่อยๆลงมาพี่
ทางพุ่นหันสามรถทางพุ่นหันเข้าทางพุ่นทางพุ่น
เออสามรถที่เข้าทางพุ่นนะหูจักอยู่บนวาง
เข้าทางพุ่นก็มี
เอาอยู่นี่
ท่อว่า
ประตู
สิบบ่
สิบสาม
สิบสามแล้วเออ
เอาอยู่นี่สิบ
เอออยู่นี่สิบ
อยู่หันสาม
สาม
อืม
ดันเบิดบ่
ดันเบิด
จ้าจ้า ไปไปเบิ่งเวียกกัน
ไปเบิ่งเทิงเบิ่งนา
ตัวนั้นหันเขาเจ้าคิดได้เสียนท่อใส่ได้ตัวนั้นจะค่อยไปเสียนเป็น
ไป
คือว่าเอาลงอะ
ในใสในใส
ยังได้ท่อตัวนั้นน่ะ
ไดเอาลงเลย
เสียแล้ว
สาม
เสียนแล้ว
เสียนแล้วบ่ไผเสียนให้เออเสียนแล้วก็เอาถมลงเลย
เอาลงแล้ว จ้างเขาเอาลงละ
เออมันง่าย
ไปไปไปขึ้นไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งหน้า
มันง่าย ไปไปไป เดี๋ยว
โอ
ไทยท่าแขกคือเดียวพี่น้องมาเจอกัน
้ เธอก็หมดคือกันได้
ไทยขมวน
เจ้า นี่ได้
เฮ็ดจังไห้ก็แม่นาง
นี่ไปละตรงไหน
ตรงนี้แหละ นี่นี่อันนี้แหละ
ไปไปย่างย่างขึ้นไปตามชื่อ
เขานาหยอดด้วยนะ
นายอดนั่นแหละ
คันบ่หยอดได้เข้ากว่านี้นะ
มันบ่
มันยากขึ้นนี่เข้าใจป่ะ
เพิ่นสิมาเบิ่งไร่นาเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิประเมินราคาเท่าใดเนาะ
มันก็พอได้ยอด
แล้วจริงอะไรก็ดำได้จริงกว่านี้
ดำแห้งได้หลาย มันยอดเอาไปได้
พูดทำไมเองนั่นพูดสดกันเอาเหรอ
บ้านหยังก็โหน่งเพิ่นมาขุดหนองทรายให้เฮาหั้นนะ
นอกจะพังบ่
บ่ โนนดอกไม้ โนนดอกไม้
โอ้เขาบ่เที่ยง
จักเราซื้อหยัง
เที่ยงเที่ยงเที่ยง ไปเจ้าเลย
คือว่าซื้อ
แต่ไปโน่นลงมาเลยแม่เลยนะ
อันนั้น
ชีวิตก็เกิด
อืมคนหกสี่
มายืนคุยกันกลางแดดเนาะ
เอาบัตรเอาลงมาบัตรนี่เอาลงมาตรงนี้
อ่ะให้เพิ่นลองอัน
เดี๋ยวเบิ่งเนาะ
ประเมินเบิ่งให้เจ้าไปลองประเมินเบิ่ง
สามให้ บ่
หกสิบสองให้
สิบสองไร่แหละ
ข้างนี้หก
สิเฮ็ดนี่ได้ตกลงสิเฮ็ดนี่ได้
ข้างนี้หกแม่น
พักหนึ่งหกพักหนึ่งหก
เออ
แล้วเฮ็ดคู่สระใหญ่อันบ่แม่นคู่สระคันนาใหญ่ส่ำรถไถไปได้นะทางกลางนี่กลางป่ามันนี่
อืมฝั่งแล้วก็ฝั่งท่อเนาะ
อืม
ของน้ำระบายบ่ตัดคันได้หลายคันตัดคันน้ำไหลมันสิระวือระวืนไปเบิด
อืม
เฮาฝั่งท่อ
เข้าอย่างเนาะ
อืม
เออมันสะดวกที่เจ้ามันบ่มีผู้คุมคณานี่
อืม
มันสิขาดบ่มีผู้ป้านน่ะเข้าใจบ่
แม
ใส่
น
คันเฮาฝั่งท่อมันระบายให้นั่นระบายให้นี่แล้วมันก็
คู่คันเลยเนาะ แม่น
บ่แพ้คณะเฮา
เออเออ
มันจะบ่ได้ถมตลอด
เอา พี่ชายวางให้แน่โอ้ยจะคิดอะไรวะ
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ
เพิ่นว่าโตเพิ่นบ่มีผู้ปรึกษาหารือล่ะ
อืม
ยะอะไร
ยากบ่มีหัวหน้าครอบครัวพี่น้องเอ้ย <laughs> อันจะว่าเท่าใดนี่ประมาณเบิ่ง
คัน ยังบ่ทันเว้า
ลองประเมินเบิ่ง
ยังบ่ว่าทันเว้า
กำลังคิดอยู่บ่
อืมคันพร้อมผัวพร้อมเมียบ่ใครแน่
เออลุกลุกจดเด้อรถเด้อ
ยัง
สามคัน
บ่บ่
บ่ได้มา
ได้ปีนี้
เป็นหยังดอกขอยบ่ทันได้ดันหนึ่ง
เทื่อละสามเทื่อ
สอง
ยัง
ละสาม
สามไปโลดมันเป็นกล่องอยู่
บ่ดัน แม่น
บ่ดีอาชีพอันนี้นะ
หึ
อาชีพค่อยไปแบบนี้บ่ดีนอนน้ำโคกมันยังหนาวอยากตายเมียบ่นอนอยู่เฮือนพุ่น
มื้อนั้นเด้เขาเพิ่นมาจกอันนี้เพิ่นก็ยังนอนอยู่พู้
หนาว
อือกันในนั้นแหละอาชีพอันนี้แม่นนั่นแหละ
เนาะ เพิ่นยังบ่บอกราคาพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นคิดเบิ่งก่อนเพิ่นว่า
เฮ็ดเวียกอยู่ไสนอนอยู่หั่น ออกจากบ้านเขาก็แปะอยู่ใกล้ๆกันรักษาที่คนอยู่
เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดถ่านเนาะพี่น้อง
โอ้สำคัญเติบมียิ่งสำคัญเติบไหน
แม่นแล้ว
แต่กูนี้
เขาว่าว่าเกิดวันรักครอบครัวเขาว่าว่า
อืม
วันรักครอบครัวเกิดรัก
พวกปีมาลงแล้วเกิด
ปีมะโรงดันคาม
ล่าสุดแม่ว่าได้ซื้อใหม่
ปีงูใหญ่
อืมปีมาลง
ชื่อสาวบุญมีว่าซั้น
เพราะว่าเพิ่นว่าบ่ให้ได้
มียันว่าได้ดินตอนนี้หั้นแหละ
ให้ซับให้แข่งไผได้ บ่ให้ได้ให้อยู่ซื่อ
คนปากเป็นธรรม
เพิ่นว่าดินเรากว้างพี่น้อง
โอ้ประโจม
โชคดีเพิ่นว่านะ
โชคดีได้ดินตอนนี้เนาะ
โอ้ตอนนี้บ่แม่นราคาเป็นหลักล้านบาทพู้นใดพี่น้องนี่
ประโจม เรา นับถือแล้วก็ทุก
อืม
ล้านบาทสองล้านบาทพู้นใดตอน
ข้อยไข่พ่อแม่นะ
ปัจปัจจุบัน
นี้นี่
เราเมื่อหา
นี้เนาะ
ๆแม่แล้วเราเป็นไปบ้านผู้นี้แหละเบอร์
อ่ะไม่เข้าข้อแล้ว
เออเบอร์ผู้นี้คือบ่รับเบอร์พอโทรเข้านะ
โอ้ขี่รถบ่ได้ยิน <laughs> บะเท่าแล้วละของเจ้าแม่
โอ้ มันมัน
ไปดีมื้อนี้กะ
สบาย <laughs> แม่จะว่าสบายสองแล้วสบายดีแล้วเด้อ
หนึ่งสอง
สามเอ้าสามผมว่าบ่แม่น <laughs> โอ้ยเขาว่าสองแต่มันจะว่าสามละโอ้ยตายแล้วกันเลยว่าไม่ว่าไม่สบายดีโอ้ยอุกไก่เดียวน้องหัวสองแม่หัวสามโอ้ย
มีตังมาเบิ่งยายว่า
เจ็บสามน้องเห็นอะไรแม่เห็นอะไรน้องมันน้อง
โอ้เจ็บท้องดิ
โอ้ยเห็นอะไรน้องมันนี่ จักว่าสามเลยแม่แม่จักบอกแม่
โอ้ยเนาะ
เอาเอาอีก อันสบายดี
ยังหัวไทยหนูเลยเอา
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิมาดันดินให้เราเนาะพี่น้อง วัยรุ่นใจร้อน อันนี้คือรถสุดท้ายที่ที่มาถอกอยู่ดินวางนี้เฮาเนาะพี่น้อง รถที่สิบ
เมื่อแล้วยังสามรถนะฮะ เราไปแล้ว เจ้าเราไปแล้ว เออไปไป เอารักคุณ
พี่น้องสิมากินหมากอันนี้ให้เบิ่ง หมากเฟือง ภาษาไทยเอิ้นหยังก็มะเฟือง ส้มหรือหวานเดี๋ยวสิมาซิมให้เบิ่ง
ต่อตัวนั้นเราเพียงตัวหญ้าหันไปเลยเนาะ
อืมแม่นละ
ให้มันสูงกันบ่ให้น้ำลดลงหัน
แม่น
สายน้ำลงแห้งได้อยู่หันก่อนเบิ่งมัน
แห้งแล้วยามฝนค่ะ
แม่ว่าว่าหวานพี่น้องกินจนว่า อันนั้นเดี๋ยวลองกินอีกก่อนจะคำหนึ่ง
ผู้ที่มาเกตให้เมื่อกี้นี้เพิ่นขอตัวไปกินข้าวแป๊บหนึ่งพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นหิวข้าว
แม่ว่าว่าหวาน
โอ้สิได้ได้เป็นข้าวจังเลย
ส้มอยู่พี่น้องแต่ว่าแบบส้มบ่แห้งหวานนิดหนึ่งอะนะ บ่ส้มแห้ง อือฮึ สมุน มันเย็นเพิ่นไปนอนแล้ว
ในใจอยากได้จักห้าสิบรถเนาะอันนี้เอาตามงบพี่น้องเลย
เอาตามงบพี่น้องเลย
ปีหน้าก่อน
สูบใหญ่
คักเนาะดินอันนี้เนาะปลูกคักได้นี่
อืม
สูบใหญ่ฟอยลม บ่แม่นสูบน้อยฟอยลมฟังคักๆได้บ่าว สูบใหญ่อะฟอยลมลมบ่แห้ง บ่แม่นสูบน้อยฟอยลมนะ
แม่เอาในมันปลูกไว้นี่
ตกลงส้มหรือหวานตัวเกียว
ส้มๆหวานๆพอดีกิน
อืม เพิ่นยังเกตบ่ได้แล้วพี่น้องเพิ่นกามานอนแล้วเด้ดินเย็นเด้พี่น้องเอ้ย นางโบนี่รับ โซน มีตัง รวยยังขาดหมูสับตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเป็นอะไรเย็นบ่ นั่นไง มานอนเพิ่นยังบ่ได้เกตแล้วรู้เอ๋ยออกก่อนเด้อจังได๋เพิ่นสิเหยียบรู้
อันนี้ดินยังดินมันมัน มันบ่ได้มีฝุ่นนะมันอยู่พื้นบ่ได้ดิน
ตัวนี้เพิ่นกามาดันในเฮาเนาะพี่น้อง ดันบ่อนี้แล้วแล้วก็เพิ่นก็สิไป ดันอยู่ทาง อันท่อน้ำเสาซุกเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาคอยค่ำลงแรงแล้ว ห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
ส่วนราคานาที่เพิ่นสิมาเฮ็ดคันนาให้เฮาใหม่เนาะพี่น้องเพิ่นยังบ่บอกราคาเพิ่นยังอัน ให้ลูกเขยเพิ่นมาเบิ่งเนาะลูกเขยเพิ่นยังติดธุระอยู่พี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเนาะเพิ่นสิมาเบิ่งให้แล้วก็สิมาบอกว่าเพิ่นสิเอานำเฮาเท่าใดราคาส่ำใดเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิไปแทกเบิ่งว่ามันจักเมตรจักเมตรความกว้างส่ำใดเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นสิเอาราคา แพงกว่าคนก่อนบ่หรือว่าราคาส่ำใดเนาะสิมาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ ถมดินให้เฮาแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องสิบรถก็สิประมาณนี้เลยคิดว่าสิได้หลายคิดว่าสิเต็มเด้อนี่เนาะพี่น้อง ก็ ได้บ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าคักได้พี่น้องดินอันนี้นะ เฮาก็สามารถขุดแล้วก็ผสมพุ่น แล้วก็ปลูกต้นไม้เนาะนี่แหละ งานทาพนมเฮาสิไปซื้อต้นไม้อยู่ทาพนมมาปลูกพี่น้องบ่ว่าสิเป็นต้นแบบที่เฮามักกินเนาะ ต้นชมพู่พี่น้องเอ้ยกับหมากตะลิงปิง <laughs> หลายต้นอยู่ดอกเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งเอาอยู่ท่าพนมพู้นแหละ งานท่าพนมกะวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบห้า กุมภาเนาะพี่น้องป้าโทคือสิแบบ เก้า วัน เก้า คืนยิ่งใหญ่อลังการขนาดเนาะ แม่ว่ากับเพิ่นเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเลาะงานท่าพนมเพิ่นว่าคันแม่แบบบ่คาเวียกแม่ก็อยากไปนำลูกเพิ่นว่าหั้นนะ เดี๋ยวชวนเพิ่นไปนำพี่น้องแม่ว่า ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี บ๊ายบาย